เริ่มจะง่วงแล้วนะฮะ เอ้ามาอีกแล้วครับผม มาดูกันรอบนี้จะได้เท่าไหร่ 2,221 บาทนะครับผม ต่อยาวๆอีก2รอบขอแบบโหดๆหน่อยดิเพื่อน ไป จังหวะนี้แหละ จังหวะทำกำไรนะฮะ ทิ้งท้ายแบบนี้ก็สวยๆนะครับผม เอาอีกดิ ตัวแพงไปไหนวะ จะบวกเท่าไหร่นะฮะรอบนี้ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม Wild West Gold นั่นเองนะครับของค่าย สล็อต PP นั่นเองนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุน 5,000 นะทุกคนจะเป็นยังไงนะครับมาลองเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับวันนี้นะต้องมาลองสักตั้งดูนะครับกับเกม เขาเรียกว่าอะไรวะคล้ายๆแบบพวกคาร์บอยอะไรนะแต่ผมเห็นเขาเรียกอะไรวะกำนันนี่แหละนะทุกคน ต้องมาลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะแตกโหดหรือเปล่านะครับต้องมาดูในเกมนะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่นนะทุกคนอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยแล้วกันนะมาเริ่มปั่นกันเลยลองเซิร์ฟไปก่อนนะครับ แบบโหมดเทอร์โบแล้วกันนะฮะ มา แตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่าเพื่อน ไม่มาเลยทุกคน ยังไม่ได้นอนนะฮะ โอ้โหเวลานี้ก็เป็นเวลาจะเช้าแล้วจะ6 โมงแล้วนะทุกคน ตี 5:11 นาทีโอ้โห ยังไม่ได้นอนเลยตอนนี้ มายังไงวะเนี่ย scatter 2ตัวแล้วทุกคน มาดิ ขาดแค่1ตัวจะเข้า free spin นะทุกคน มาเกมนี้นะครับอยากจะบอกว่ามันซื้อ free spin ได้ด้วยนะซื้อโบนัสเกมนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าซื้อขั้นต่ำมันเท่าไหร่วะเนี่ยลืม ก็เล่นครั้งแรก ยังไม่ได้ดูเลยนะว่าซื้อขั้นต่ำน่าจะเท่าไหร่วะ100หรอ มา โดนไป1,000แล้วนะทุกคน scatter ก็ขาดแค่1ตัว คูณ5ไปเท่าไหร่วะเนี่ยทุกคน150 บาทครับผม ตอนนี้ก็เล่นไปที่เบ็ด40 บาทนะครับผม มา โอ้โห โอเคสวย ออโต้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จะซื้อสักซื้อดีไหมวะทุกคน ปั่นไปว่าหมดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวจะซื้อลองซื้อดูสัก500 บาทลองดูแล้วกันนะครับ มาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเนี่ยซื้อจะฟรีหรือเปล่านะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะฮะ8 free spin มาขอปังๆแล้วกัน อุ้ยสวย คูณมา1ตัวแล้วครับกับดาว1ดาวนะฮะ มายังไงวะเพื่อนๆ โอเค วายล็อกอยู่เกมเนี้ย เอา วายมาอีก2ตัว จัดไปเบาๆครับผม185 บาทนะทุกคน เอาคูณ3กับดาวอีก1ตัวมายังไงคูณ ไม่มี โอเค ไม่บวกเลยวะขาดทุนแน่นอน โอ้โหคูณ5คูณ3ลงมาอีกแล้วทุกคน 7K มาดิครับดอกนี้107 บาทครับผม โอ้โหซื้อไป500นะเนี่ยทุกคน โอเค ขาดทุนนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับซื้อไป500ได้มา305 บาทนะทุกคน สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะทุกคนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวจะปักหมุดทิ้งไว้แล้วกันนะครับผม ซื้ออีกเท่าไหร่ดีวะ ปรับเบ็ดก่อนแล้วกันทุกคน ตามทุนเรื่อยๆเลยวะ 28 3,000 3,200 3,600 คำนวณแป๊บนะทุกคน ลดเบ็ดมาก็เหลือ 3,200 เงินเรามีเท่าไหร่วะเนี่ย 3,000 กว่าบาท มาซื้อไปเลย 3,200 บาทครับผมในเบ็ด30 มาวัด กันไปเลยนะฮะ ต้องเสี่ยงดูสักตั้งนะฮะ ใจมันถึงนิดนึงนะทุกคนเล่นสล็อตนะครับผม <laughs> สำหรับใครที่ทุนน้อยก็ไม่แนะนำไม่ทำตามนะทุกคน เล่นพอประมาณพอนะครับสำหรับใครที่ทุนน้อยนะทุกคน มาดิ โอ้โหฟรีไปหนึ่งรอบแล้วว่ะ คูณมาแล้วหนึ่งตัวทุกคน ชึบดาวมาอีกหนึ่งครับผม ยังไงคูณโอ้โหคูณสวย คูณ5ด้วยทุกคน โปใช้เลย คุณอยู่ด้านบนเห็นแวบๆมาดิ เฮ้ยซื้อ 3,200กูจะได้คืนหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคน เพิ่งบวกมาแค่657ครับผมมาขอสวยๆหน่อยเพื่อนหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วว่ะ มาดิเอายังไง สวย721 บาทครับผม โอ้ยขอทุนคืนเถอะเพื่อน จะหมดแล้วว่ะเอาโอเคสวยคูณ2ลงมาอีกหนึ่งตัวยังไงเบค สวยคูณ3มาอีก ขอเต็มจอไปเลยครับผมดอกนี้ จัดไปงามๆ เท่าไหร่ครับเนี่ย ไหลยาวๆ น่าจะได้เยอะอยู่นะ 1,400 1,500 ยังไหลไม่หยุดนะฮะ 4,717 บาทครับผมตอนนี้ก็มีเงิน บวกอีก4สปินบวกมาทั้งหมด 6,096 บาทนะครับผมโอ้โหพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะพอดีว่า เริ่มจะง่วงแล้วนะฮะเอ้ามาอีกแล้วครับผม มาดูกันรอบนี้จะได้เท่าไหร่ 2,221 บาทนะครับผมต่อยาวๆอีก2รอบขอแบบโหดๆหน่อยดิเพื่อน ไปจังหวะนี้แหละ จังหวะทำกำไรนะฮะ ทิ้งท้ายแบบนี้ก็สวยๆนะครับผม เอาอีกดิตัวแพงไปไหนวะ จะบวกเท่าไหร่นะฮะรอบนี้400ไปแล้วทุกคน ไหล708 บาทครับทุกคน โอเคสุดท้ายและท้ายสุดครับ เบิ้ม ถึง700หรือเปล่า ถึงอยู่วะ เฮ้ย พันเท่าไหร่ครับทุกคน โอ้โห 2,000 ไปแล้ว เลขเริ่มเร็วแล้ว 2,491 บาททุกคน โอเค คุ้มครับผม ซื้อรอบสุดท้าย 3,200 บาทนะฮะ กับทุน 5,000 บาทนะทุกคน ถือว่าได้กำไรมา 7,000 กว่าบาทเลยนะ วันนี้ก็ถือว่าเล่นครั้งแรกเป็น ถือว่าโชคดีนะทุกคน โอ้โห ก็ถือว่าคุ้มไปนะวันนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะทุกคน สวัสดีครับ
I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy.